5 ฉากสำคัญ รูปหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์คลิปวิดีโอนี้จะพามาดูรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโล 5 ฉากสำคัญนะครับที่มีการย้อนยุคโดยวัดโฆสิตารามนะครับนะอยู่บ่อยครั้งนะมีการเล่นหาด้วยความนิยมค่อนข้างสูงมาก มีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ถ้าถามว่ารูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบในคำว่าย้อนยุคนะมีหลายฉากมีหลายแบบมากนะครับนะที่เขาทำย้อนยุคกันขึ้นมาไม่ว่าจะออกโดยวัดโฆสิตารามนะครับนะหรือว่าออกโดยวัดอื่นนะครับนะหรือว่าออกสร้างโดยศิษยานุศิษย์นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็มีเยอะแยะหลากหลายรูปแบบนะวันนี้ผมจะหยิบยกมา5รูปแบบ5ฉากสำคัญทำไมต้องบอกว่า5ฉากสำคัญนะครับนะเพราะว่าบางรุ่นบางปีนะครับนะเป็นฉากเดียวกันแต่เขาอาจปีนี้อาจจะทำเป็นขาวดำปีนี้อาจจะทำเป็นสีนะบางทีเอาด้านหลังอย่างปี64นะใส่เป็นแผ่นยันดวงนะปี62เป็นประทับนะมีหลังจีวรนะผมก็เลยต้องเอาเป็นฉากนะรูปของหลวงพ่อนะครับนะเอาเป็นหลักสำคัญนะครับนะส่วนลักษณะรูปแบบเพิ่มเติมมาอย่างอื่นนะครับนะอันนั้นก็ให้เป็นรูปแบบของแต่ละปีแต่ละปีไปแต่คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึง5ฉากหลักๆสำคัญเลยนะที่มีความนิยมค่อนข้างสูงนะในรูปย้อนยุคของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมีแบบไหนบ้างนะเรามาฟังกันรูปที่1เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารูปที่1นะนั่นก็คือยันคู่นะยันคู่นี่โหทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะเพราะว่ารูปยันคู่เนี่ยถือว่าเป็นรูปเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลเลยนะครับไม่ว่ารุ่นไหนๆก็แล้วแต่นะจะได้รับความนิยมสูงมากและประสบการณ์บอกได้เลยว่าเจอเยอะมากนะทั้งในทันยุคของหลวงพ่อนะก็มีการทำรูปยันคู่แล้วก็มาย้อนยุคก็มีการ ย้อนยุคเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายถือว่าเป็นรูปเอกลักษณ์เลยรูปสำคัญเลยในการย้อนยุคของรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลรูปยันคู่ มาอันดับที่2นะครับนะถือว่ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะไม่เหมือนใครเลยก็คือรูปหลังตะวันรูปหลังตะวันด้านหลังฉากหลังจะเป็นสีดำนะครับนะจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นอย่างมากณตอนนี้รูปหลังตะวันเนี่ยที่แบบ มีการพูดถึงกันหนักๆเลยก็คือรูปปี58เห็นไหมนะย้อนยุคมีประสบการณ์จริงๆทุกๆรุ่นนะมีประสบการณ์เยอะแยะนะไม่ว่าจะปี62ก็มีประสบการณ์นะครับนะปี62ก็มีประสบการณ์ทางเราก็เคยทำไปแล้วนะครับนะมีหลากหลายปีนะครับนะอย่างเช่นนอกวัดก็วัดจีนรัตนชัยนะครับนะวัดจีนรูปจตุรพิธพรชัยนะวัดจีนนะรูปฉากหลังสีดำลักษณะเหมือนคล้ายๆปี58นั่นก็ประสบการณ์เยอะนะครับนะมาต่อมา ลำดับที่3นะลำดับที่3นี่ขาดไม่ได้เลยรูปฉากหลังกระดาน3แผ่นหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามรูปฉากหลังกระดาน3แผ่นก็ถูกทางวัดโฆสิตารามย้อนยุคขึ้นมาบ่อยๆแล้วก็ยังมี ประสบการณ์เกิดขึ้นมากมายรูปนี้มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยคือ1หลวงพ่อนั่งนะครับนะอยู่บนไม้กระดานนะอยู่บนพื้นไม้กระดานและด้านหลังก็จะมีกระรอก1ตัวนะถือว่าเป็นรูปที่สำคัญเลยนะครับนะอีกหนึ่งรูปนะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากนะครับนะรูปฉากหลังกระดาน3แผ่นหลวงพ่อกวยชุตินทโลถ้านิยมหน่อยนะก็ที่เราพูดถึงกันเลยเอกลักษณ์ก็ป้ายเหลืองปี52นะครับนะหลังปั๊มหนุมานปี52นี่โอ้โหนะค่อนข้างโด่งดังประสบการณ์เยอะมากแต่รุ่นอื่นก็มีประสบการณ์นะ62ผมก็เคยทำนะกระดาน3แผ่นนะประสบการณ์ในช่องมีอยู่นะครับทุกรุ่นมีประสบการณ์หมดเลยนะของหลวงพ่อย้อนยุคนะครับมาที่อันดับที่4นะอันดับที่4นี่โอ้โหขาดไม่ได้เลยบอกรายการนี้นั่นก็คือรูปเต็มองค์หลวงพ่อกวยชุตินทโลเพิ่งมีประสบการณ์ไปสดๆร้อนๆเลยรูปเต็มองค์นะปี2562อันนั้นน่ะจะเป็นฉากรูปหลวงพ่อสีขาวดำนะที่มีประสบการณ์ไปหรือที่เขาเรียกกันว่าประสบการณ์ Workpoint นะจนถึงตอนนี้นะครับนะถือว่าโด่งดังมากแล้วก็ปี63นะประสบการณ์ผมเองนะนะปี63ประสบการณ์ภูผานะแต่ประสบการณ์ผมเองนะก็ที่ผมเพิ่งเล่าไปในคลิปวิดีโอก็คือรูปนี้เลยปี63นะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปนะที่ตัวผมเองนะโอ้โห ชอบมากเพราะว่าตัวผมเองก็ประสบความสำเร็จนะหรือว่าได้รับบารมีจากหลวงพ่อในรูปฉากนี้แล้วมาอันดับสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนะรูปฉากนี้ไม่เหมือนใครเลยจากที่เคยพูดมาทั้งหมดนั่นก็คือรูปครึ่งองค์รูปครึ่งองค์ตอนนี้ถือว่ากำลังโด่งดังเลยโดยเฉพาะปีพ.ศ. 2563 นะครับนะรูปครึ่งองค์นี่โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับนะเพราะว่ามีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะตั้งแต่ปี63นะรูปปีถ้าเราพูดในเจาะแค่ปี63กันนะในปี63รูปครึ่งองค์เนี่ยเกิดประสบการณ์ตั้งแต่ปี63มายัน64นะตอนนี้ก็มีการเล่นหากันอย่างค่อนข้าง เยอะมากพอสมควรนะอย่างแล้วก็ปี56อีกนะปี56นี้ก็นิยมมากนะครับนะโอ้โหหลายปีนะรูปครึ่งองค์ของหลวงพ่อถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปที่สวยเข้มขลังและดูแบบดูดุดันมากนะครับนะอ่ะนะก็ทั้งหมดนะครับนะ5รูปนะครับนะ5รูป5ฉากสำคัญนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลย้อนยุคนะครับผมก็ได้รวบรวมเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับนะเป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับนักเก็บสะสมนะวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะหรือว่าศิษยานุศิษย์ใหม่ๆนะที่เพิ่งเข้ามาเก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อจะได้รู้นะว่าเฮ้ยย้อนยุคหลักๆเขามีเล่นรูปฉากไหนกันบ้างนะครับนะทำไมเขาถึงเล่นกันนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็คงจะต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าใครมีเรื่องราวดีๆอยากส่งเข้ามาส่งมาได้เลยที่ Facebook ส่วนตัวผมชื่อว่าภูผาเพชรทองคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ